สวัสดีค่ะ ทีมหนูชื่อว่า NB 4x4 KNT Transport แล้วก็เลวัตฟาร์มนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกนะคะที่มีผู้หญิง 3 คน ชื่อว่ารุ่น Lady Team นะคะ หนูชื่อว่าแพรค่ะ นี่ชื่อว่าพี่ก้อยค่ะ และนี่ก็ชื่อว่าพี่แนนค่ะ และนี่พี่เอฟค่ะ เป็นผู้ช่วยนะคะ และนี่พี่แบงค์ค่ะ เป็นพี่ชายแท้ๆของหนูเองค่ะ ปีนี้มีอะไรใหม่เหรอคะ ปีนี้หนูไม่ได้ขับรถอีเบียนเหมือนเดิมแล้วนะคะ หนูขับรถใหญ่ขึ้นค่ะ แล้วก็ สัญญาว่าจะขับให้ดีกว่าเดิมค่ะ
รถของน้องแพรนะครับก็จะเป็นอันดับแรกเลยคือ winch นะครับเป็น winch ของท็อก winch นะครับเป็นตัว2มอเตอร์แต่ว่าตอนนี้ใช้มอเตอร์เดี่ยวอยู่นะครับผมที่ว่าใหม่ๆเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเครื่องก็เป็นเครื่องBD 32นะครับเป็นเครื่องที่ฟิตมาใหม่ แล้วก็เป็นรถของน้องดอมนะครับซึ่งยืมน้องดอมมาครับผมเป็นรถของน้องแพรส่วนรถพี่ก้อยนะครับรถพี่ก้อยก็จะเป็น รถของพี่จิวนะครับผมเอาของพี่จิวมาขับ ส่วนเครื่องเนี่ยจะเป็นเครื่อง toyota นะครับผมเครื่อง toyota ทำเป็น ปั๊ม16 วาล์ว เสียงโหดมากไปฟังได้ ส่วนรถของพี่แนนนะครับให้พี่แนนพูดดีกว่า
ส่วนรถของน้องเนนนะครับเป็น Mighty X ใหม่ก็คือเครื่องช่วงล่างทำใหม่หมดเครื่องเป็น 4JJ ส่วนวินใช้จิกาปินครับ
ก็ขอฝากเชียร์ทีมพวกเราด้วยนะคะ ทีมหนูเป็นทีมใหม่นะคะ ก็ ยังอาจจะยังไม่ได้เก่งมากแต่ก็จะสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดค่ะสนามนี้ขอบคุณค่ะ